คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนั้นเพื่อน เดี๋ยวมาเล่นเกมกันนะฮะ Mahjong Ways นั้นเพื่อน bet ร้อยหนึ่งนะฮะ มา ดอกแรกก็ได้ลุ้นเลยนั้นเพื่อน ขออีกตัวหนึ่งฮะ มีนะ มีนะ โอเคมาแล้วเพื่อน free spin ฮะ สิบสองหมุนนะ เปิดมาสวยเลยนะฮะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย มีถึงคูณสิบนั้นเพื่อน โอเคมาละสองร้อย ไป ไปต่อฮะ เหลือหมุนอีกเยอะ อีกหกหมุนนั้นเพื่อน โอเควายมาแล้วฮะ มาต่อเนื่องเลยเพื่อน อีกสองหมุนฮะ โอเคมาลุ้นอีกทีหนึ่งเพื่อนๆยังนะยังไม่ได้นะฮะ หมุนสุดท้ายฮะ โอเค พันหนึ่งนั้นเพื่อน ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวไปหมุนข้างนอกเอา มาอีกแล้วเพื่อน หมุนฟรีอีกแล้วนะ โอเคมา สี่ตัวเพื่อนๆสิบสี่หมุนนะฮะ โอเคไม่เป็นไรไป เดี๋ยวดูกันนะทีนี้จะได้เท่าไหร่นั้นเพื่อน เมื่อกี้ได้มาพันหนึ่งเองนะฮะ มาวายมาแล้วเพื่อน โอเค สวยเยอะกว่าเมื่อกี้นะ ใครสนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้า นะฮะ โปรโมชั่นมีนะเพื่อน ตอนนี้มีแจกเครดิตผู้เล่นใหม่ด้วยนะฮะ สมัครสมาชิกและทักมาขอเครดิตได้เลยนะเพื่อน ง่ายๆนะ ไม่ต้องทำอะไร โปรโมชั่นเดิมก็มีเหมือนเดิมเพื่อนๆ เติมหนึ่งร้อยได้เพิ่มอีกสามร้อยนะ ถ้าเติมหนึ่งพันก็ได้เพิ่มหนึ่งพันนะเพื่อน ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ แตกดีนะเพื่อนดูนะ โอเคมา เปิดมาแป๊บเดียวงั้นเพื่อน ฟรีเกมสองทีติดเลยนะฮะ แทบจะไม่ได้หมุนเสียตังค์เลยเพื่อน มาเหลืออีกสองหมุน สามหมุน โอเค ต่อไป ยังไม่ได้คูณสิบนะ มา หมุนสุดท้ายแล้วเพื่อน โอเคฮะ ไหลมา สวยคูณสิบแล้วเพื่อน ไม่มีตัว ไม่เป็นไรฮะ เจ็ดพันสาม เดี๋ยวไปต่อเลยเพื่อน เมื่อกี้เจ็ดพันแปดนะเพื่อน ไม่ใช่เจ็ดพันสามนะฮะ โอเคมาต่อเลยเพื่อน
บวกอยู่นะเพื่อน ยังบวกอยู่เกือบหมื่นนะฮะ โอเคมาละ มา ได้หมุนฟรีเพื่อนๆ สิบสองหมุนนะฮะ เดี๋ยวไปเลยดีกว่าฮะ ยังยังเงียบอยู่นะ หกหมุนนั่นเพื่อน ยังไม่มานะฮะ โอเคมาวายมาแล้วฮะ ไหลมา หกร้อยเองนะเพื่อนๆ เงียบเลยนะฮะ โอเค หมุนสุดท้ายเพื่อนๆ หมดละ โอเคนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อน บวกมาหมื่นหนึ่งนะฮะ มา อีกหน่อย อีกหน่อย โอเค สองพัน ได้เยอะกว่าหมุนฟรีอีกนะเพื่อน วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ